อ๋อ
เพิ่งเรียนจบ
เพิ่งเรียนจบมา
ขายปริญญา
เพิ่งจบตอนปีใหม่เนี่ยทั้งคู่นะ
ครับครับ
ขายขนมที่ส่งตัวเองเรียน
อันนี้แบบนึ่งนะครับ สามารถโทรมาเบอร์เบอร์ได้นะครับ
โทรสั่งก่อนล่วงหน้า
โอเค
มาถึงก็ไม่ต้องรอครับไปได้เลย
ครับผมนี่ครับใครจะใครจะสั่งนะครับ โทรมาได้นะครับเบอร์นี้นะ อันนี้ขายไงครับเนี่ย
นี้ห้าแผ่นยี่สิบบาทครับ
ห้าแผ่นยี่สิบ
ครับผม
แล้วไอ้ที่ที่นึ่งเหรอครับ
ถ้าเป็นนึ่งชิ้นละสิบบาทสามชิ้นยี่สิบห้าครับ
ร้านนี้คนลุมเลยนะ ขนมปังปริญญานะครับ สวัสดีนะครับผมตตอนนี้เราอยู่ร้านอะไรนะครับ
ร้านขนมปังปริญญาค่ะ
ร้านขนมปังปริญญานะ
มีทั้งหมดแปดครับผมมีสังขยาใบเตยชาไทยนมสดฮอกไกโด
ฮอกไกโด
มีเผือก มีนมมีนมข้นหวานแล้วก็ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ครับ
โอ้ โหหลายหน้ามากเลยนะครับผม อันนี้ก็มีแบบย่างแล้วก็มีแบบนึ่งนะครับ
มีแบบย่างแบบนึ่งค่ะ
ครับผมนู่นนะครับอันนี้ก็แบบแบบนึ่งนะครับ
อันนี้แบบนึ่ง
อ่าครับผม อันนี้แบบนึ่งนะครับ
ถ้ารวมสองข้าว
คนเยอะเลยนะ นี่เป็น ช็อกโกแลตนะครับ
ถ้าเราไปตลาด ในยามเช้านะครับ ตีห้า
ช็อกโกแลตนมนมนะครับ อันนี้ขายกี่วันครับที่นี่ครับ
ที่นี่ครับผม ผมขายแค่วันเดียววันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์วันเดียวนะ
วันอาทิตย์วันเดียว
แล้ววันวันอื่นไปขายที่ไหนครับ
อื่นมีเปิดสองร้านครับผมมีตลาดมั่นคงกับตลาดนัดต้นสนครับผม
อ๋อตลาดนัดมั่นคงกับตลาดต้นสน นะครับ
แต่ที่ว่าสหกรณ์เนี่ย
ตลาดวัดสหกรณ์ขายแค่วันเดียวนะ
ขายแค่วันอาทิตย์ครับผม
ครับขายแค่วันอาทิตย์วันเดียว อันนี้ขายไงครับเนี่ย
นี่ห้าแผ่นยี่สิบบาทครับ
ห้าแผ่นยี่สิบ
ครับผม
แล้วไอ้ที่ที่นึ่งเหรอครับ
ถ้าเป็นนึ่งชิ้นละสิบบาทสามชิ้นยี่สิบห้าครับ
อ๋อสามชิ้นยี่สิบห้านะครับ
ที่นี่ก็จะทราบนะครับว่าวัฒนธรรมประเพณีของวัดสหกรณ์นั้น ปฏิบัติกันมาอย่างไรเอาไว้เพื่อให้ ลูกหลาน ได้สืบสาน
อันไหนอีกอย่างครับ
ปู่ย่าตายายเรานะครับ
ชานั่นแหละค่ะเตยหมดเลย
สอนกันเอาไว้
เตยสองกล่องอ่ะนะ
นะครับว่าเมื่อถึงวันโกน
เออรวมเลยนะ
อ่ะ
วันพระก็ต้องเข้าวัดทำบุญ
มีสังขยานะครับ มีฝอยทองนะครับ
นะครับไปกรวดน้ำไปทำบุญกันนี่ก็คือการ
ร้อนร้อนร้อน
เนี่ย
สอนกันมาตั้งแต่ รุ่นปู่ย่าตายายถ่ายทอดจนมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน
ร้อนๆเลยครับ
เราก็จะเห็นว่าที่วัดสหกรณ์นั้น
เตยสองกล่องนะ
พ่อแม่ปู่ย่าตายาย
เป็นเท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบบาทครับ
ก็จะ
ห้าสิบบาท
จูงลูกจูงหลานอายุ
สามกล่องอะนะ
สามกล่องเจ็ดสิบห้าบาท
น้อยๆนะครับเพื่อให้มาซึมซับให้มารับภาระ
โอ้ถูกลงแล้วนะ
ให้มาคอยดูให้มาคอยดูต่างๆปู่ย่าตายายที่คอยตาม
สังขยาครับผมแล้วก็ เผือกใช่ไหมฮะนี่เผือกใช่ไหมฮะ
ก็ฝากไว้นะครับฝากไว้ว่าวันพระไทยที่วัดสหกรณ์นั้นตรงกับวันที่สิบหก
ทอน ทอนสิบบาทใช่ไหม สาม ข้างหลังลูก
สิบเจ็ด
ข้างหลัง
แพ็คให้พี่เขา
และสิบแปด กันยายน
ช่วงเย็นเหรอครับ
เออช่วงเย็นครับ
ที่
อ๋อแต่ว่าตรงนี้ขายช่วงเช้า
ประมาณ นะครับ
เช้าวันอาทิตย์วันเดียวครับ
อ๋อเช้าวันอาทิตย์วันเดียวนะ
ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของคณะ
มันมีวันอาทิตย์วันเดียววันเนี้ย
ครับ
กรรมการวัดตลาดนัด
ที่เหลือก็เป็นแถวแถวเมืองในเมืองมหาชัยครับ
ก็จะได้ไม่ต้องลงมานะครับก็ขอ
อ๋อ
ตลาดนัด
ประกาศให้
ตลาดนัดเอ่ออะไรในต้นสนมหาชัยนะ
เสียงรบกวนไปถึง ภาครัฐช่วยกัน
ต้นสนต้นสน
ครับ
นะครับช่วยกันดูแล
ต้นสนมั่นคง
แต่ถ้า
ก็ตลาดมั่นคงนะครับ
ไม่ช่วยกันนะครับยังไม่
ตรงนี้ขายมากี่ปีครับที่นี่ครับ
ระมัดระวังยังประมาทการตก
ไม่กี่เดือนเองฮะ
ไม่กี่เดือนเหรอครับ
อย่างนี้
เพิ่งเพิ่งมาลง
ก็จะต้อง
ต้นปีเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
กำลังมาชี้แจงกันแบบนี้บ่อยๆนะครับว่า
อ๋อต้นปีนะฮะ
ก็มีค่า
อ๋อ
เพิ่งเรียนจบ
เขาเห็นเขารู้
เพิ่งเรียนจบมา
ขายปริญญาสุ
ว่ามันเพื่อความ
เพิ่งจบตอนปีใหม่เนี่ยทั้งคู่นะ
ขายขนม ขายขนม
ครับครับ
ที่เข้มข้น
ขายขนมที่
อ๋อ
ก็จะขึ้นอย่างไรนะครับ
ส่งตัวเองเรียนเนี่ย
ขายขายเนี่ยเหรอครับ
ฝาก
ใช่ครับผม
ฝากกันไว้
ตามตลาดนะคะ
โอ้โห
ก็
สุดยอดเก่งมากเลยครับ นี่ครับอันนี้เบอร์นี่คืออะไรไงฮะ
ร่วมกัน
เบอร์นี้นะเบอร์ที่ร้านเนี่ย
รับ รับทำเหรอครับหรือไงฮะ
ถวายทั้งหมด
ก็เหมือนลูกค้าจองมั่งรับทำทุกอย่างนะ
กรวดน้ำ ตามกำหนดการชั่วคราว
อ๋อ
สั่ง
นะครับและก็
ลูกค้าสั่งก็สามารถโทรมาเบอร์เบอร์ได้นะครับ
ลูกค้าโทรสั่งมาก่อนโทร
ครับ
โทรสั่งก่อนล่วงหน้า
โอเค
วันที่หนึ่ง
บางทีมาถึงก็ไม่ต้องรอก็หยิบไปได้เลย
กันยายน
ครับผมนี่ครับใครจะใครจะสั่งนะครับ
ตลาดนัดลงท้ายไปด้วยประเพณี
ผม
ตลาดนัดวัดสหกรณ์ด้วยความสุข
กำลังหนีคดี คดีกระทิง
เยี่ยมเยี่ยม
มาจับจ่ายซื้อ
แดงอยู่
อ้าวเหรอครับคนนี้เหรอครับเนี่ย
สินค้า ที่ขายนะครับที่ขายด้วยความสุข
<laughs> ทำไมมาทำไมมาขายนี่เฉยเลย
สินค้าอย่างดีมาโดยตลอด
คนนู้นไปอยู่ต่างประเทศแล้ว
ขอต้องจบเพียงแค่นี้นะครับ
<laughs>
ขอบคุณ และ ขอทุกท่านทุกคน มีความสุขนะครับกับการค้าขายกับการจับจ่ายซื้อสินค้า
ย่างในชุดครับผม
แล้วเช้าไม่มาไส้เยอะๆอ่ะ
และความก้าวหน้า
มามาสายครับ
มาสายเนาะ
ตื่นสายครับ ผมผมเพิ่งมาครั้งแรกครับที่นี่ครับ
อ๋อ เหรอ
ครับเพิ่งมาครั้งแรกครับ
อ๋อมาช่วย หลานมาขาย
เพิ่มอีกอันหนึ่งครับ
ครั้งแรกเลยผมอยู่นู่นแถวบางแคครับ
บางแคเหรอคะ
ใช่ครับ
เหรอ วันวันไหนว่างก็มาช่วยวันไหนไม่ว่างก็ไม่ได้มาช่วย
อ๋อ
ขายคนเดียวสงสาร
ตามหลักแล้วเขาขายคนเดียวเหรอครับ
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลย
พ่อแม่ไม่มีเนาะพ่อแม่ตายหมดแล้ว
ครับครับ
เราต้องหาเงินเรียนส่ง
อืม
สงสารน่ะ เพิ่งจบยังไม่ได้ทำงานเลย
โอ้
หางานอยู่
ครับครับ อันนี้ก็เป็นอาอาชีพได้ครับอันนี้อาชีพได้ครับ
อ่า ก็เขาก็อยากทำงานด้วยเพราะค้าขายมันก็ไม่แน่นอน
ครับครับทำงาน อ่าใช่ใช่ขายก็ไม่แน่นอนเหมือนกันนะ
เพราะตอนนี้เขา เขา ออกรายการทีวีช่องแปดสาวท้องต้องรู้อ่ะ
อ๋อ ครับครับครับ
แล้วคนเขาก็เลียนแบบเยอะแล้วเงี้ย
อื ม
ก็อยากทำงานมีงานอะไรมันบอกมั้งนะ
ครับครับ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับขายแค่วันเดียวนะครับวันวันอาทิตย์วันเดียวนะครับครับผม
ขายก็วันอาทิตย์ มีงานอะไรก็บอกมั้งเด้อ
อ่า
เขาเรียนการตลาดมา
<laughs> ครับครับครับขอบคุณมากเลยครับวันนี้ครับครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ